เพื่อนๆรู้กันหรือไม่ว่าหลังจากนี้ตัวละครระดับ SSR บวกเขาอาจจะมาในรูปแบบตั๋วดำทั้งหมด ส่วนตัวละครที่ทยอยเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยจะมีตั้งแต่ อีกทั้งนะตอนนี้ฮีโร่ support อันใหม่คิงระดับ SSR บวกก็ได้ทำการเปิดมาแดกเงินเราเป็นที่เรียบร้อย เอาเป็นว่าก่อนที่เพื่อนๆทุกๆท่านจะเข้าไปรับชมรับดูรายละเอียดตารางตัวละครที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์ไทยต่างๆ ว่าทั้งหมดแล้วมันมีตัวละครตัวอะไรกันบ้าง ก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้ กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมมือถือ One Punch Man The Strongest ที่ดีที่สุด คุ้มที่สุด และโนหนึ่งที่สุดในเวลานี้ ไม่ว่าจะเป็นแพ็ค 37 คูปองในราคา 165 บาท รวมไปถึงแพ็คที่ใหญ่ที่สุด 14,996 คูปองในราคา 59,000 กว่าบาท ทาง Richman Shop ก็มีบริการให้เพื่อนๆ ทุกๆท่านได้เลือกสรร เพียงแค่แจ้ง UID ชื่อตัวละครและเลขเซิร์ฟเวอร์ภายในเกม ที่เราสามารถเข้าไปดูได้ในร้านค้าการเติมเงินของเกม และ UID จะอยู่ที่มุมด้านล่างซ้ายตรงนี้ หลังจากนั้นก็เข้าไปค้นหาคำว่า Richman Shop ใน Google หรือจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วก็สามารถเลือกเติมเกมได้เลยชำระเงินได้แบบง่ายๆ อีกทั้งยังมีระบบผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือนอีกด้วย และนี่ก็จะเป็นรายการเกมที่ภายในเว็บไซต์ Richman Shop เขาบริการ รวมไปถึงบัตรเติมเกมก็มีเหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Roblox Razer Gold Garena TrueMoney Wallet รวมไปถึงแอปดูหนังก็มีเหมือนกันเอาเป็นว่าเพื่อนๆทุกท่านก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันด้วยนะสำหรับ Richman Shop บริการการเติมเงินเกมตลอด 24 ชั่วโมงกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย เราเองก็มาอยู่ในช่วงกันท้ายๆเดือนกันแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้กระผมเองก็ได้ spoil เกี่ยวกับตัวละครใหม่ไปว่ามันอาจจะมีตัวละครระดับ UR เข้ามาในตัวเกมเซิร์ฟเวอร์จีนในเดือนหน้า และก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าข่าวลือตัวนั้นอาจจะเป็นจริงก็เป็นไปได้ละมั้งเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรกันมากมายนะครับเนื่องจากเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราตัวละครล่าสุดมันยังจมปักอยู่ที่เจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านแมน SSR บวกอยู่เลย และภายในอนาคตข้างหน้าเพื่อนๆก็ไม่สามารถรับรู้ได้เลยนะ ว่าตัวละครตัวใหม่ที่มันกำลังจะเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยจะมีตัวละครตัวไหนลงวงล้อหรือลงตู้ตั๋วดำกันบ้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้กระผมเองจะมาทำการอัปเดตตารางให้เพื่อนๆได้รับชมแทบจะทั้งหมดว่าสรุปแล้วพวกตัวละครใหม่ๆเหล่านี้มันจะมีโอกาสลงวงล้อแห่งการเติมเงินหรือเปล่า เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมสำหรับตัวละครโกริบาระดับ SSR บวกตัวนี้จะทำการอัปเดตเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยภายในเดือนหน้า ในรูปแบบของตู้กาชาตั๋วดำตามปกติ เพื่อนๆท่านใดที่กำลังรอตัวละครตัวนี้อยู่บอกเลยว่าควรจัดมาไว้ในทีมอย่างยิ่งนะสำหรับสายปีศาจแบบล้วนๆและถ้าหากสายปีศาจของเพื่อนๆนั้นมีเจ้าตัวราชาทะเลลึก SSR บวกตัวนี้ไว้ในทีม แนะนำให้ควรมาเล่นคู่กันบอกเลยว่า combo จัดจ้านมากๆแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาตัวละครตัวนี้ไปเล่นคู่กับพวกทีมฮีโร่ทีมสากลทั่วๆไปผมแนะนำว่าให้ไปรอตัวในอนาคตข้างหน้าจะดีกว่าเนื่องจากตัวละครตัวนี้มันโดนแก้ทางมาค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวพูริพิซเนอร์ SSR บวกตัวนี้ก็สามารถแก้ทางได้ถ้าเกิดว่าโดน ulti ของไอ้เจ้าตัวพริเจ้าตัวโกริบาส SSR บวกก็จะมาอยู่ในทีมเราชั่วคู่หรือจะเป็นเมทัลไนท์ SSR บวกที่สามารถ stun ฝั่งศัตรูได้สูงสุดจำนวน4ตัวหากเจ้าตัวโกริบาส SSR บวกโดน stun ตัวละครตัวนี้ก็แทบจะไม่ได้ใช้งานอะไรได้เลยหรือแม้แต่ตัวละครใหม่ล่าสุดซูเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกก็สามารถแก้ทางเจ้าตัวโกริบาส SSR บวกได้นะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดที่ชอบตัวละครตัวนี้แบบสายกัดกร่อนหนักๆแรงๆก็ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดแต่ถ้าเกิดว่าลังเลหรือว่าเล่นสายฮีโร่ล้วนๆเล่นสายทีมสากลแนะนำให้ไปเอาตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับและส่วนตัวละคร return ในกลางเดือนของไอ้เจ้าตัวโกริบาส SSR บวกนั่นก็คือเจ้าตัวมิลสกัดระดับ SSR บวกตัวละครตัวนี้ใครที่อยากจะเก็บอยากจะดองอยากจะซื้ออยากจะจัดแนะนำให้จัดมาไว้ในทีมอย่างยิ่งเพราะเมื่อเอาตัวละครตัวนั้นมาเล่นคู่กับเจ้าตัวคออัศวินจักรกล SSR บวกหลอดพลังงานป้องกันสีม่วงแบบพิเศษมันจะมีเยอะขึ้นมากกว่าเดิมแบบหลายเท่าหลังจากนั้นเดือนต่อไปนะครับตัวละครที่จะเข้านั่นก็คือเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ SSR บวกตัวละครตัวนี้ก็ลงตู้กาชาตั๋วดำปกติเหมือนกันครับคุณผู้ชมและรายละเอียด skill ต่างๆของตัวละครตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าต้องมีไว้ทุก ID นะครับผมเนื่องจากตัวละครของเขาจะเป็นตัว boost ความเร็วให้กับทีมที่เร็วที่สุดและ boost ความเร็วได้จำนวน3ตัวละครนับตัวละครของเขาไปด้วยส่วนการ return ตัวละครกลางเดือนนะครับจะเป็นเจ้าตัวสุนัขเฝ้าบ้านแมนระดับ SSR บวกตัวนี้จัดก็ได้ไม่จัดก็ได้แต่ถ้าไม่จัดก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆส่วนตัวละครต่อมาอันนี้ผิดคาดมากๆครับนั่นก็คือเจ้าตัวเมเทอร์ไนท์ระดับ SSR บวกลัดดักหน้ามาก่อนเจ้าตัวพรีพิซเนอร์ SSR บวกซะงั้นและนี่ก็จะเป็นหลักฐานนะครับว่าเจ้าตัวเมเทอร์ไนท์ SSR บวกมันมาก่อนเจ้าตัวพรีพิซเนอร์ SSR บวกและเผลอๆคาดเดาได้เลยว่าไอ้เจ้าตัวพรีพิซเนอร์ SSR บวกตัวนี้น่าจะไปลงในวงล้อถ้าเกิดเขาไปลงในวงล้อก็ไม่มีอะไรจะเสียหายนะเนื่องจากตัวละครตัวนี้มันก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายเพียงแต่ว่า ultimate ของเขามันปั่นป่วนฝั่งศัตรูได้ดีอยู่พอสมควรเอาเป็นว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นสายฟรีก็ควรดีใจไว้ก่อนเลยนะครับว่าเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกมันมาก่อนแต่ถ้าเกิดตั๋วดำใครดองรอไม่ทันจริงๆนะชิบหายแน่นอน 100% เพราะว่ามันดันมาต่อจากเดือนของไอ้เจ้าตัวซอมบี้แมน SSR บวกตัวนี้มันก็ต้องมีเหมือนกันอย่างที่ผมพูดไปก็หลังจากนี้ใครที่ตั๋วดำน้อยๆก็ควรดองรอไว้แบบยาวๆเลยนะแนะนำให้ข้ามโกลิบาส SSR บวกไปก็ได้ส่วนความสามารถของเจ้าตัวเมทัลไนท์ SSR บวกก็ไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายครับเอาแค่เรื่อง ulti อันเดียวบอกเลยว่า damage แรง มากๆแรงจัดๆยิ่งฝั่งศัตรูนั้นมีเยอะ damage มันก็จะยิ่งบวกเพิ่มเติมขึ้นไปอีก อีกทั้งเจ้าตัวละครตัวนี้ยังสามารถ stun ฝั่งศัตรูได้จำนวน 4 ตัวนะครับภายใน 1 turn บอกเลยว่าโหดจัดๆและก็ตัวละครที่จะ return กลางเดือนก็จะเป็นเจ้าตัวโกริบาส SSR บวกเหมือนเดิมตามปกติ ส่วนตัวละครต่อมานั่นก็คือเจ้าตัวซูเปอร์ดาร์กชายระดับ SSR บวกถ้าเกิดว่าเจ้าตัวพรีพิซเนอร์ SSR บวกมันไปลงวงล้อนะแต่ถ้าเกิดไอ้เจ้าตัวละครตัวนี้ไม่ได้ลงขายในวงล้อตัวละครตัวนี้ก็จะมาก่อนเจ้าตัวซูเปอร์ดาร์กชาย SSR บวกเพราะฉะนั้น 2 ตัวละครตัวนี้ผมเองก็ก้ำกึ่งนะครับว่าตัวละครตัวอะไรจะมากันแน่เพราะณเวลานี้ดูทรงแล้วไอ้ตัวนี้น่าจะลงวงล้ออย่างแน่นอนครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไอ้เรื่อง 2 ตัวละครสุดท้ายผมขอติ๊ต่างไว้ก่อนละกันนะว่าจะเป็น 2 ตัวละครตัวนี้เนี่ยแหละไม่น่าจะมีอะไรผิดเพี้ยนส่วนตัวละคร return ก็จะเป็นเจ้าตัวซอมบี้แมนระดับ SSR บวกนะครับผมตามปกตินะเรียงตามตารางไปเลยแล้วก็ความสามารถของซูเปอร์ดาร์กชายแนะนำให้ไปดูคลิป Review ครับบอกเลยว่าตัวนี้จัดจ้านมากๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่อง ultimate ที่จะมีการฟื้นฟูพลังป้องกันแบบพิเศษนะที่จะเป็นหลอดพลังงานสีม่วงๆอยู่ใต้เลือดนะครับผมรวมไปถึงสถานะการป้องกันการสะท้อน damage ต่างๆคืออันนี้จัดจ้านมากๆโดนรับ damage 40% สะท้อน damage กลับไปยังฝั่งโจมตีอีก 40% เป็นโล่หนามคล้ายๆโกลิบาส SSR บวกเพียงแต่ว่าตัวนี้จะมอบให้ทั้งทีมอย่างเถื่อนครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับตารางตัวละครที่กำลังจะเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยหากใครที่อยากดูรูปแบบเต็มๆง่ายๆเข้าใจแบบง่ายๆเลยนะลิงก์รูปภาพอยู่ด้านล่างใต้คลิปครับผมเดี๋ยวผมเองจะเข้าไปอัปเดตอัปเกรดเรื่อยๆนะสำหรับตัวละครที่กำลังจะอัปโหลดเข้าสู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยเอาเป็นว่าสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามอะไรอยากจะถามก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้และก่อนที่จะปิดคลิปก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด
Okay.
Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน